แจ้ง ท่านผู้บริหารว่าขอเลื่อนออกไปก่อนนะเมื่อต้นปีเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับแล้วก็ทำหนังสือแจ้งไปยังสำนักงานยุวกาชาดสภากาชาดไทย ก็ขอเลื่อนออกไปก่อนนะครับจนกว่า ดูแล้วถ้ามันค่อนข้างสามารถทำได้หรือการแพร่ระบาดลดลงอะไรเงี้ยนะฮะอยู่ภาวะปกติก็จะอบรมต่อไป นะครับ อันนี้ก็ แจ้งกลับมาในวาระที่1นะครับว่ามีการเลื่อนนะครับ ข้อ6ต่อไปกลับมาระเบียบวาระที่3เพื่อทราบและพิจารณานะครับก่อนที่จะเอาเข้า ใน 3.1.2 อะไรเนี่ยผมขอเป็น 3.0 ก่อนนะครับ <laughs> เรื่องการจัดงานวันครูครั้งที่ 65 นะครับพ.ศ. 2564 ซึ่งเรากำหนดจัดงานวันครูในวันที่ 16 วันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับ ซึ่งเราก็จะจัดกลางแจ้งนะครับการจัดครั้งนี้เราจะจัดที่ลานเพลินเจ็ดสีของเราข้างนอกนะครับจัดกลางแจ้งคนเราก็จะลดลงนะครับจากที่ขอท่านไปนะ ทั้งหมดเลยอะไรเงี้ยก็ขอ เฉพาะส่วนที่รับรางวัลนะรับรางวัลหรือเชิญท่านผู้บริหารแล้วก็ผู้รับรางวัลแล้วก็อาจจะมีผู้ติดตามบ้างก็อยู่ที่ท่านเห็นเหมาะสมนะครับ อาจจะ อยู่ที่ท่านผู้บริหารเห็นเหมาะสมนะครับ ก็จะมีการจัดกิจกรรมในวันที่ 16 นี้นะครับโดยกิจกรรมของเราเริ่มตั้งแต่ช่วงเช้านะฮะเริ่มแรกก่อนนะครับกำหนดการนี้เราแจกให้ยังใช่ไหม เดี๋ยวจะแจกในทางไลน์เนาะอีกทีนะ ก็เวลา 8 นาฬิกาเนี่ยเราจะเป็นการทำบุญตักบาตรนะครับตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ให้กับ เราก็ถึงครูบาอาจารย์ถึงอะไรถึงเพื่อเป็นสิริมงคลของเราหรือเพื่อครูบาอาจารย์เราก็อยู่ที่เรานะ 8 โมงนะครับเราได้นิมนต์พระจากวัดพระแก้วนะ วัดพระแก้ววัดพระอารามหลวงของจังหวัดเชียงรายเรามารับนิมนต์ตักบาตร9 ลูก 9 ลูกนะครับตักบาตรเสร็จก็ทำพิธี บำเพ็ญกุศลนะครับถึงพระคุณครูนะครับ แล้วก็สวดพุทธมนต์นะครับที่ ด้านลานเพลินนั่นแหละครับนะแล้วก็เราก็จะมีโยงได้นะฮะ โยงได้สายศีลบ้านพักในเนี่ยอาคารทุกอันเลยทุกหลัง นะฮะเข้าไปร่วมด้วยในการพิธีพุทธมนต์นะฮะ แล้วก็มีบำเพ็ญกุศลนะครับให้กับครูบาอาจารย์นะที่ล่วงลับไปหรือผู้ทำงานกศน.ของเราที่ล่วงลับไปนะครับ เราจะได้มา รับศีลรับทานกันพวกเรานะที่ระลึกถึงพระคุณของบุคคลเหล่านั้นนะครับ ก็จะ หลังจากที่เราตักบาตรเสร็จแล้วนะครับก็น่าตักบาตรน่าจะใช้เวลาอยู่ประมาณ30 นาทีเนาะโดยประมาณนะ30 หรือ 40 นาที 45 นาทีก็พอพระสงฆ์พักสักพักก็9 โมงเราก็เริ่มสวดร่วมทำพิธีบำเพ็ญกุศลนะเสร็จประมาณน่าจะเสร็จประมาณ 9:30 นโดยประมาณเนาะ นะ โดยประมาณนะครับเสร็จแล้วก็ พอทำพิธีเสร็จทำพิธีทางสงฆ์เสร็จก็ จะทำพิธีบูชาครูบำเพ็ญเขาเรียกว่าพิธีอะไรนะน้อมระลึก บูรพาจารย์นะครับก็จะมี สวดคำสรรสวดอะไรพวกนั้นนะฮะที่เราร้องพร้อมกันแล้วก็ก่อนจะสวดก็จะมีอ่านสารวันครูก่อน นะฮะเราต้องไป search หาว่ามีหรือยังสารวันครูนะ ถ้ามีก็จะได้อ่านสารวันครูนะครับวันครูโดยผมนะครับ ตอนนี้ประธานครั้งนี้ตอนนี้ผมยังยืนยัน